เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันนี้ค่ะ 16 ตุลาคม 2567 ที่รัฐสภา บริเวณชั้น B2 ที่จอดรถของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พบว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีขาวของนายสิรินทร์ สงวนสิน สสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชน ชนกับรถเก๋งสีดำของข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะ ภายหลังเหตุการณ์มีการเรียกประกันมาเคลียร์ทั้งสองฝ่าย และจบกันด้วยดีแล้ว ด้านนายสิรินค่ะได้ออกมาชี้แจงว่า ระหว่างขับรถมาทางตรง รถคู่กรณีเลี้ยวมาพอดี และอาจจะไม่ได้ดูรถด้านซ้ายทำให้ชนเข้ามาตรงกลางรถของตนเอง โดยตนเป็นฝ่ายถูก และยืนยันว่าไม่ได้ขับรถเร็ว และไม่เคยได้รับหนังสือแจ้งเตือนจากพรรคประชาชน เรื่องขับรถเร็วมาก่อน ปกติขับรถความเร็วเพียง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ มีรายงานข่าวจากแหล่งข่าวระดับสูงของพรรคประชาชนว่าพรรคประชาชนเคยตักเตือนไปยังนายสิริน 2-3 ครั้งแล้ว เรื่องการขับรถเร็ว แต่สำนักรักษาความปลอดภัยของสภา ยังไม่เคยออกหนังสือเตือนนายสิรินแต่อย่างใดค่ะ กดติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN